ค่ะมาดู อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการเพิ่มรายชื่อกรณีที่สมมุติว่า แบ่งนักเรียนออกเป็น2ห้องนะคะ จริงๆก็ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน แต่ว่าถ้าคุณครูไม่อยากทำเยอะคุณครูก็ใช้วิธีการพิมพ์รายชื่อสั้นๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะมาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณครูจะให้นักเรียนเลือกรายชื่อของตัวเองโดยแยกเป็นห้อง1กับห้อง2ทำยังไงนะคะ วิธีการก็เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นข้อสอบคณิตนะคะ เช่นสมมุติว่านักเรียนอยู่5/1ก็ให้นักเรียนคลิกที่5/1แล้วก็กดถัดไป ทีนี้นักเรียนเขาก็จะมาที่ห้องรายชื่อป5/1ค่ะ แล้วก็คลิก สมมติว่าชื่อ วันวิภานะคะ พอเลือกรายชื่อเสร็จแล้วก็กดถัดไป เมื่อกดถัดไปแล้วนักเรียนก็จะไปเริ่มทำตัวข้อสอบได้เลยนะคะ เช่นกันค่ะ กรณีที่สมมุติว่าเลือกห้อง5/2เหมือนกันค่ะ เลือกได้แค่ห้องใดห้องหนึ่งนะคะ ถัดไปค่ะ ก็จะมาที่ตรงส่วนที่เป็นรายชื่อ5/2ค่ะ แล้วก็เลือกรายชื่อลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะมาในส่วนของตัวข้อสอบค่ะ เป็นตัวอย่างเป็นประมาณนี้นะคะ วิธีการทำนะคะ ก็ เหมือนเดิมค่ะ พิมพ์หัวข้อลงไปค่ะ สมมติว่ากำลังทำข้อสอบคณิตป.5 นะคะ ซึ่งป.5 ก็แบ่งเป็น2ห้อง อันนี้ก็เป็นส่วนที่1ก่อนนะคะ ก็คือให้นักเรียนเลือกห้องของตัวเองค่ะ ว่าอยู่ห้อง1หรือห้อง2นะคะ เลือกเป็นหลายตัวเลือกนะคะ แล้วก็ป.5/1 ก็เพิ่มตรงนี้ก็จะเป็นป.5/2 ค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาติ๊กตรงจำเป็นนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาเพิ่มส่วนที่2ซึ่งเป็นส่วนรายชื่อของนักเรียนแต่ละห้องค่ะ เวลาเพิ่มส่วนนะคะ เพิ่มส่วนก็มากดตรงนี้ค่ะ ตรงอันล่างสุดที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าต่อกัน2อัน มันก็จะเป็นส่วนที่2นะคะ เราจะให้เป็นรายชื่อของป.5/1 คุณครูก็พิมพ์ไปเลยค่ะ รายชื่อป.5/1 ทีนี้ แล้วเราก็ เพิ่มส่วนที่3ค่ะ เพิ่มส่วนที่ เพิ่มส่วนที่ 3 มาแล้วนะคะ เราก็พิมพ์ว่ารายชื่อป 5/2 นี่นะคะ แล้วก็เพิ่มอีก 1 ส่วนค่ะ ก็คือส่วนที่ 4 ค่ะ ส่วนที่ 4 จะเป็นส่วนของข้อสอบนะคะ ก็คือข้อสอบคณิตป 5 ทีนี้เรา มากลับมาที่ส่วนที่ 1 นะคะ ตรงนี้เราต้องการที่เมื่อนักเรียนคลิกช่องป 5/1 เนี่ย นักเรียนจะโดดมาที่ส่วนของ 5/1 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนกด 5/2 นักเรียนจะโดดมาที่ส่วนที่ 3 ที่เป็นช่อง 5/2 ค่ะ วิธีการนะคะ ให้คุณครูมาคลิกตรงตั้งค่าตรงนี้ค่ะ เป็นจุด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็เลือกอันที่ 2 ค่ะ ไปยังส่วนที่ระบุในคำตอบ ทีนี้เขาก็จะด้านหลังนี้เขาก็จะให้เราคลิกว่าให้ไปตรงไหนนะคะ อย่างคลิก 5/1 เราก็จะไปส่วนที่ 2 นะคะ ก็คลิกไปเลยค่ะ ไปที่ส่วนที่ 2 รายชื่อ 5/1 ถ้าไป 5/2 มันก็จะเป็นส่วนที่ 3 นะคะ เราก็คลิกว่าไปส่วนที่ 3 ป 5/2 แบบนี้ค่ะ ทีนี้เมื่อเราก็คลุมดำชื่อสกุลนะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็ Copy ค่ะ พอ Copy เสร็จแล้วนะคะ กลับมาที่ตัวข้อสอบ ก็คลิกขวาแล้วก็วางลงไปเลยค่ะ หรือถ้าใช้คีย์ลัดที่เขาบอกก็คือ Ctrl V นะคะ กดลงไปก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็เช็คดูนะคะว่ารายชื่อครบถ้วนไหม มีจำนวนครบหรือเปล่าค่ะ อันนี้เราก็จะได้ในส่วนของรายชื่อนักเรียนมาแล้ว ก็อย่าลืมกดจำเป็นด้วยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำ5/2เนี่ยคุณครู ก็ต้องมา กำหนดนะคะว่าหลังจากที่นักเรียนเลือกรายชื่อเขาเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนจะต้องเด้งไปในส่วนของตัวที่เป็นข้อสอบ ถ้าคุณครูไม่ตั้งค่าเนี่ยบางที เมื่อเขากดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ กรณีที่สมมติเพิ่มชื่อไปแล้ว แล้วคุณครูไม่ได้ตั้งค่านะคะ เช่นสมมติว่า นักเรียนวันวิภาเลือกมาแล้วปุ๊บ ถ้าคุณครูไม่ตั้งค่าว่าให้เขาไปในส่วนที่เท่าไหร่ต่อไป เขาก็จะไปในส่วนถัดไป แบบนี้นะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้เด็กสับสนนะคะ เราก็ต้องมาตั้งค่าไว้ให้เขาก่อนค่ะ วิธีการนะคะก็ไปที่ จุด3จุดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปยังส่วนที่ระบุในคำตอบ นี่ค่ะ ก็อาจจะเสียเวลานิดนึง เพราะว่ามันต้องทำทุกคนนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเขาเลือกชื่อตัวเองแล้ว เขาก็ต้องไปทำข้อสอบก็คือส่วนที่4นะคะ คุณครูก็เลือกแบบนี้ไปทุกคนเลยค่ะ คุณครูเลือกให้ครบทุกคนนะคะ ดูตรวจสอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปให้นักเรียนทำคุณครูต้องตรวจสอบแล้วก็ลองทำเองด้วยนะคะ ค่ะห้อง1เสร็จแล้วต่อมาเราก็มาเพิ่มรายชื่อห้อง2ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มากดที่ส่วนที่3นะคะ ถ้าคุณครูยังกด ค้างตรงเนี้ย เวลาเรากดเพิ่มคำถามอ่ะ มันจะมาเพิ่มต่อตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเพิ่มคำถามเรามาเลือกส่วนที่เราต้องการก่อนก็คือส่วนที่3คลิกนะคะ คลิกลงไปแล้วก็กดเพิ่มคำถาม ก็ทำคล้ายๆกันค่ะ พิมพ์ คำสั่งไปว่าให้นักเรียนทำอะไรค่ะ ตรงนี้ก็เลือกเป็นเลื่อนลงนะคะ ไป Ctrl V ก็ได้นะคะ หรือถ้าจะใช้เมาส์ก็คือคลิกขวาแล้วก็วางค่ะ ก็ตรวจสอบรายชื่อเหมือนเดิมค่ะว่าครบไหมชื่อถูกต้องหรือเปล่าค่ะ หลังจากที่เพิ่มรายชื่อแล้วนะคะ อย่าลืมไปตั้งค่าว่าหลังจากเขาคลิกแล้วเนี่ยเขาต้องมาส่วนที่เป็นข้อสอบก็คือส่วนที่4นะคะ ไปที่ระบุไปที่ ตรงจุด3จุดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปยังส่วนที่ระบุในคำตอบ แล้วก็มาเลือกค่ะว่าให้เขาไปส่วนที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะหลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วอย่าลืมมาคลิกตรงคำว่าจำเป็นตรงนี้นะคะ ค่ะในส่วนของการเพิ่ม ช่องที่ให้นักเรียนใส่ชื่อสกุลนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ